สวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาแจกสูตรหมูแดดเดียว เนื้อฉ่ำๆนุ่มๆมาฝากกันนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของเคเลด้วยค่ะ มาค่ะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลือกหมูนะคะ ส่วนมากเลยหมูแดดเดียวเนี่ยจะใช้สันคอในการทำหมูแดดเดียว เพราะว่าจะอร่อยมากกว่าส่วนอื่น แต่ส่วนอื่นก็สามารถใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ ที่เห็นขายส่วนมากจะเป็นสันคอนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เมื่อได้หมูมาเนี่ยเราก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำมาหั่นค่ะ ขนาดชิ้นเนี่ยอย่าให้หนาเกินนะ แค่เลยจะหั่นเป็นแผ่นใหญ่ๆ เราไม่ได้ทำขายเราทำทานเองเนี่ยหั่นแผ่นขนาดไหนก็ได้เนาะ เนี่ยค่ะ แค่เลยก็หั่นแผ่นใหญ่ๆขนาดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีหั่นก็หั่นตามเส้นนะ หมูจะได้ไม่เหนียวค่ะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเรามาหมักน้ำผสมกันค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ทั้งหมด 240 กรัม จากนั้นค่ะก็จะเป็นน้ำมันหอยค่ะ ใส่ทั้งหมด 6 ช้อน เป็นช้อนสั้นช้อนแกงกินข้าวตวงนะคะ เพื่อนๆจะได้ทำตามได้ง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ ทั้งหมด 6 ช้อนค่ะ ลืมบอกไปนะคะว่าเนื้อหมูเนี่ยแค่เลยใช้ทั้งหมด 2 กิโลกรัม จากนั้นค่ะก็จะเป็นซีอิ๊วขาวทั้งหมด 10 ช้อนค่ะ ในส่วนของส่วนผสมเนี่ยเดี๋ยวแค่เลจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอตรงคำอธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นผงปรุงรสรสดีนะคะ 2 ช้อนค่ะ ใครชอบเป็นผงชูรสก็ใส่เพิ่มได้นะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือป่นค่ะทั้งหมด 2 ช้อนชา ตามด้วยพริกไทยนะคะ 2 ช้อนชาเช่นกันค่ะ แค่นี้เองค่ะ ส่วนผสมไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการขยำได้เลย นี่ค่ะขยำแบบนี้นะคะ ขยำจนกว่าน้ำตาลเนี่ยจะละลายดีค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ข้ามมาดูตอนที่น้ำตาลเนี่ยละลายเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็นำหมูที่เราหั่นไว้เนี่ยมาใส่ในกระมังที่เราจะใช้หมักกับน้ำได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการนวด คนผสมให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ สักประมาณ 5-6 นาที เมื่อนวดเสร็จนะคะ ก็พักไว้ให้น้ำเนี่ยซึมเข้าเนื้อหมูค่ะ สักประมาณ 30 นาทีนะคะ ตั้งพักไว้ได้เลยค่ะ อันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแค่เลก็ข้ามมาให้ดูตอนครบ 30 นาทีแล้ว เราก็จะนำไปตาก แดดเดียวเนี่ยตากเราจะตากแค่พอหนังตึงๆนะคะ ถ้าแดดแรงๆเนี่ยตากด้านละ 1 ชั่วโมงก็พอไม่ต้องตากจนแห้งจัด ถ้าแห้งจัดแต่มันจะเหนียวจะไม่อร่อยไม่นุ่มค่ะ อันนี้แค่เลตากด้านละ 1 ชั่วโมงก็เป็น 2 ชั่วโมงนะคะ เนื้อสวยดูชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆขาค่ะ ก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำกินดูนะคะ